สวัสดีค่ะ Oni เองนะ คลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปแรกของช่องเลยก็ว่าได้ ยินดีต้อนรับสู่สถานีไซฮาเตะ ซึ่ง Oni เห็นเกมนี้ แบบภาพมันสวยอะเออแบบสไตล์อนิเมะเนาะ ชอบมาก โอเค เขามีคำเตือนด้วยนะคะ ก็คือเกมนี้มีเนื้อหารุนแรง ทางจิตใจ โอเค ดังนั้นใครไม่พร้อมก็คือ พับเก็บได้เลย <laughs> สถานีปลายทาง ในที่สุดวันนี้วัฏจักรชีวิตแห่งการงานก็จบลงสักที ในทุกๆวันก็ต้องตื่นไปทำงานกลับบ้าน นั่นมันก็เป็นทั้งหมดของชีวิตผมแล้ว วันนี้ก็โดนหัวหน้าวีนแตกใส่อีกแล้ว แต่ผมก็สุดจะทนกับความไม่ได้เรื่องของตัวเองเหมือนกัน เขาเป็นพนักงานออฟฟิศ รู้สึกเหมือนร่างกายหนักอึ้ง เหนื่อยล้าไปหมด จนแทบจะลืมตาไม่ไหว นิดเดียวแค่นิดเดียวเท่านั้น ขอพักสายตาหน่อย เดี๋ยวเสียงประกาศดังแล้วก็จะตื่น ไม่ตื่น <laughs> ดูดูทรงแล้วไม่ตื่นแน่นอน คือความเหนื่อยล้ามันสะสมเนาะ ไม่ว่าจะทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจอะ โอเค ยินดีต้อนรับสู่สถานีไซฮาเตะ โอ้ย อาน่ารักมาก คิวถึ เขาพนักงานออฟฟิศคนนี้ชื่ออากินาชิฮารุ อ่า ฮารุ ฮารุคุง เอ๊ะ นี่เราหลับเลยสถานีงั้นเหรอ เห็นไหมว่าแล้ว อย่าหาทำนะฮะ นอน นอนบนรถไฟเนี่ย ไม่ได้ ว่าแต่พนักงานเขาไม่ปลุกหน่อยเหรอ ในส เอ่อ อะไรนะ ในรถไฟเงียบสนิทเลย ถึงสถานีปลายทางแล้วสินะ สวยแล้วสิ พรุ่งนี้ต้องรีบไปทำงานแท้ๆ ช่วยไม่ได้ งั้นนั่งแท็กซี่กลับแล้วกัน ค่าแท็กซี่บาทแน่ โกมิเตอร์เปล่า เฮ้อ เพลียชะมัด เอาเป็นว่ารีบกลับก่อนแล้วกัน ปุ่มลูกศร เคลื่อนที่ ฮะ สำรวจ ฮะ เอ๊ะ อ๋อ เคลื่อนที่โดยใช้อันนี้ กระเป๋าใบใหญ่ อ่า เราถือกระเป๋าใบนี้ไปบริษัทด้วยเหรอ ไม่เห็นจำได้ แปลกจัง อะไร เราเช็คของข้างใน โอเค ได้รับผ้าเช็ดหน้า นี่มันผ้าเช็ดหน้าที่มีคนให้เรามานี่ ก็นึกว่ามันหายไปแล้วซะอีก เอาแปลว่ากระเป๋าตัวเองแล้วเนาะ เอ้า มันมาอยู่ในนี้ได้ไงอีก จะว่าไป นี่มันคือดอกอะไรกันนะ เดซี่ปะคะ มันนานกี่ปีมาแล้วนะ ที่ไม่ได้ติดต่อกับเธอ เธอด้วย อุ๊ย ผู้ใด โอ้ What is it? รู้สึกเหมือนได้ยินอะไรสักอย่างเลยแฮะ ทางที่ข้างในไม่มีอะไรแท้ๆ แต่กลับหนักจนยกไม่ขึ้น ทำไมมันถึงหนักขนาดนี้กันนะ ว้าว โอเค ปุ่มหยุดรถฉุกเฉิน กรณีที่มีเหตุฉุกเฉินโปรดแจ้งเจ้าหน้าที่ ลองกดดูดีไหม ให้เลือกทำไมก่อน <laughs> ให้เลือกทำไมก่อน ทางนี้ไปได้ปะ เฮ้ย ไปได้เฉย ไม่มีใครอยู่เลย เราไปหาตรงนั้นดูสักหน่อยดีไหมนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอกลับก่อน ไอ้วิ่งวิ่งนี่คืออะไรอะ เหมือนเห็นเงาอยู่ตรงนั้น เหมือนมีอะไรสักอย่างติดอยู่บนเพดาน มันคืออะไรกันนะ แต่เอื้อมไม่ถึงอะ โอเค เราต้องไปหาอะไรมาใช่ไหม โอเค อันนี้อะไร What is it? ข้อมือการใช้งานรถไฟ ในกรณีที่ระบบฉุกเฉินทำงานรหัสสำหรับการปลดล็อกคือ ขอบคุณ กิ้งกิ้งได้ไหมฮัลโหลฮัลโหลสวัสดี มิวริวและสายโอล่ะ สามารถติดต่อไปที่สำนักงานได้ แต่ไม่รู้วิธีใช้ เอ้า อันเนี้ย อ๋อ ตารางเวลา อันนี้เราออกไปไม่ได้หรอ ประตูไม่ขยับ ถังดับเพลิง เหมือนมีอะไรติดอยู่ตรงระหว่างช่องว่างนะ มันมืดจนมองไม่เห็นเลย ถ้ามีอะไรที่ส่อง โอ้โห โอเค เรา เราต้องหาสิ่งที่เรียกว่าไฟฉาย สำหรับเจ้าหน้าที่อีกแล้ว มันเปิดไม่ได้ มีช่องเสียบคีย์การ์ด โอเค คือเราต้องหาแบบเกือบทุกอย่างเลยว่างั้นเถอะ แล้วคือไงอ่ะ แล้วเราต้อง แล้วเราต้องไปที่ไหนอ่ะ ตรงเบาะคนขับก็ไม่มีใครอยู่เลย จะว่าไปแล้วไม่ใช่ว่าเวลานี้รถไฟจะวิ่งแบบอัตโนมัติเหรอ ถ้างั้นเราก็คงต้องติดอยู่ในนี้ยันเช้าขอทีเถอะ ทั้งที่พรุ่งนี้ต้องออกไปทำงานแต่เช้าแท้ๆ แย่ที่สุด คืนนี้นอนที่นี่แล้วนั่งรถไฟเที่ยวแรกกลับบ้านแล้วกัน อุ๊ย อะไรอะ <laughs> เหมือนกันเลย อะไรนะ รู้สึกเหมือนบรรยากาศมันเปลี่ยนไปลองกลับไปดีไหม เอ้ยไม่อยากกลับเลยอะ โอนี้ไม่คิดว่ามันจะเป็นเกมผี <laughs> มันคงไม่ใช่เกมผีใช่ไหม คิดในแง่ดีไว้ฮะ พ่อหนุ่มรูปงาม นักเรียน นักเรียนหรือเปล่าวะ เขาหลับอยู่นะฮะ ตื่นยัง ตื่นแล้ว เอ๋รุ่นพี่ ทำไมนายมาถึง เอ้ยทุย <laughs> ทำไมนายถึงมาอยู่ที่นี่ เมื่อกี้เราวนจนครบแล้วก็ไม่น่ามีใครอยู่นี่นะ ใช่ เป็นผีแล้วหนึ่ง งงมาก แล้วรุ่นพี่สินะครับ ตัวจริงตัวจริงนี่นะ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับรุ่นพี่ นนั่นสินะ ทัสอะทัสึนามิ โอเค ทัสึนามิ ทัสึนามิชิอง รุ่นน้องในที่ทำงานที่เคยสนิทกัน ที่เคยสนิทกันด้วยนะ ถึงจะเรียกว่ารุ่นน้องแต่ก็อายุเท่ากัน แต่เพียงเขาเข้ามาทำงานช้ากว่าไม่กี่เดือน จบมหาลัยหัวดี นิสัยร่าเริง มีน้ำใจ แถมยังทำงานเก่งโห โคตรครบด้าน อ่ะอ่าเปรียบเทียบกับตัวเองสินะ ต่างจากเราโดยสิ้นเชิง ถึง ถึงเราจะถูกเรียกว่ารุ่นพี่ แต่ก็เป็นแค่ธรรมเนียม อ่า แท้จริงแล้วลึกๆในใจของหมอนั่นคงนึกดูถูกคนที่ทำงานไม่ได้เรื่องแบบเรา คิดเองเออเองไงเขาอาจจะแบบยกย่องเราก็ได้ เออ พอมองทัตสึนามิแล้วก็เผลอคิดว่าเขาจะดูถูกเราแบบนั้นไปซะได้ อืม คิดเองเออเอง และเพราะสาเหตุนี้เราเลยเว้นระยะห่างจากทัตสึนามิมาสักพักแล้ว ไม่คิดเลยว่าจะวนมาเจอกันในรูปแบบนี้ พูดว่าไงดี ตอนที่เราค้นรถไฟตั้งแต่แรกมันไม่มีคนเลยนะเว้ย แต่ไม่ พอไม่กลับมาแม่งดันไปหลับอยู่ตรงนั้นอะคือ คือคนอะไรแม่งคือแบบมันก็ต้องเห็นตั้งแต่แรกอยู่แล้วปะ อายุเท่ากันซะด้วย พวกเราอายุเท่าเท่ากัน ช่วงแรกเลยสนิทกันดีอยู่หรอกว่าแล้วเชียวเรื่องความสัมพันธ์นี้มันยากจังนะ เราเรามัน introvert ไง อืม พออยู่กับเขาก็เลยรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า ก็เลยไม่อยากอยู่ใกล้ โอ๊ย ตาย คิดไปเองนะเขาเขาเรียกว่าอาการคิดไปเอง จะว่าไปแล้วนี่ผมหลับเลยสถานีสินะครับ หรือว่ารุ่นพี่เองก็เหมือนกันหรอ ใช่ ก็ว่าลง เอ้ย ก็ว่าลงวะ ก็ว่าจะลงที่นี่ แต่เปิดประตูไม่ออก เจ้าหน้าที่ก็ไม่อยู่ มันก็ช่วยไม่ได้ ก็เลยคิดอยู่ว่าจะนอนที่นี่เลยดีไหมน่ะ เอ๊ะ งั้นเหรอครับ <laughs> <laughs> แย่เลยนะคะแบบนี้ ไม่อยากฟังเสียงตัวเองตอนพากย์เลยอะ ทุกคน อันนี้ อันนี้คือแบบว่าพากย์ครั้งแรกนะ <laughs> จะว่าไปแล้วผมก็คิดไว้ว่าจะเอางานค้างกลับมาปั่นต่อที่บ้านนะครับ ทั้งทำโอทีแต่ก็ยังหอบงานกลับมาปั่นต่อที่บ้านเนี่ย เหนื่อยแย่เลยนะ อะ แต่ว่าเพราะมันเป็นงานเตรียมเอกสารนำเสนอโปรเจกต์ใหม่ เพราะงั้นถึงจะเหนื่อยหน่อยแต่ก็สนุกดีนะครับ โอ๊ย เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกนะ เด็กใหม่ไฟแรง <laughs> ถ้าเป็นรถไฟจะต้องมีวิทยุไร้สายอยู่แน่นอนครับ ลองไปใช้ดูกันเถอะว่าใช้ได้เปล่า อ๋อ โอ๊ย จะใช้ไอ้นี่ทุกรอบเลย อ่า วิทยุ อันนี้เหรอ ไหนๆ กดศูนย์เพื่อติดต่อสำนักงานใหญ่สินะครับ ไอ ห้ามออกไปข้างนอกนะ เอ๊ะ หยุดนะ ห้ามออกไปเด็ดขาด ทำไม อย่าออกไปเด็ด เด็ดอะไร เด็ดดอกไม้ เราเล่น เราเล่น เสียงถูกตัดสายไป อะไรกัน เมื่อกี้มันไม่ใช่ว่ามีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นเหรอ ซอมบี้บุกโลก เราเล่น อืม ดูท่าไม่ค่อยดีแล้วนะครับ ถ้าติดต่อข้างนอกไม่ได้แบบนี้ ถ้าติดต่อข้างนอกไม่ได้แล้วคงทำอะไรไม่ได้นอกจากต้องอยู่ในนี้แล้วล่ะครับ เหมือนข้างนอกจะมีอะไรเกิดขึ้นด้วย ผมว่าเรามาหาทางออกไปข้างนอกกันเถอะ เขาบอกไม่ให้ออกไปแต่ก็ยังจะออกไป เออ นายแน่ใจเหรอว่ามันจะ work อะ เรารออยู่ในนี้เฉยๆไม่ดีกว่าเหรอ ผมก็เห็นด้วยกับรุ่นพี่นะครับ แต่ว่า ผมว่าเราจำเป็นต้องรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เนี่ย ถ้าเราไม่ไม่สอดรู้สอดเห็นตั้งแต่แรกมันอาจจะจบ <laughs> ภายในสิบนาทีก็ได้ <laughs> ผมว่าอย่างน้อยพวกเราก็ควรรู้ก่อนว่าที่นี่คือที่ไหน อ่า โอเค ว่าแล้วเชียว ทัตสึนามินี่ยังมีสติและตัดสินใจได้อย่างดี ฮ่า สุดยอดเลยนะ ไม่ได้นะ หยุดคิดเดี๋ยวนี้ฮารุ ถ้าตัวเองไปเปรียบเทียบกับทัตสึนามิในเวลานี้จะจิตตกเอานะ งั้นเรามาเริ่มจากการสำรวจแถวนี้กันก่อนเถอะ ไม่ใช่สำรวจไปแล้วเหรอ โอเค โอเค อันนี้ นั่นนะสิครับ แต่มันก็สูงนะ เราจะหยิบยังไง ขี่คอกระโดดอะ ขี่คอดีกว่าเนาะ ถ้าลองขี่คอดูก็น่าจะถึงไม่ใช่หรือไง เอ๊ะ เอ๊ะ ขี่คอ ล้อเล่นนะ แต่ผมโอเคนะครับ เชิญรุ่นพี่ขี่คอผมได้เลย <laughs> โอ๊ย น่ารักอะ โทษทีนะ พอถอดรองเท้าขึ้นไปนั่งบนหลังของทัตสึนามิแล้วก็เอื้อมมือไปที่เพดาน ได้มาปะ <laughs> หลังนายโอเคไหม ครับผมไม่เป็นไรเลย ขอบคุณที่เป็นห่วง ดูดีด <laughs> ได้ได้การ์ดของพนักงานแล้ว แล้วก็เสียบเข้าไป แบบนี้มันพอดีกับช่องนี้เลยนะครับเนี่ย ประตูเปิดออก มีกล่องบุหรี่กับกระดาษห่อขนม <laughs> มีแต่ขยะ มีไฟฉายไหมอะไฟแช็กน้ำมัน เอ้ย ไฟแช็กก็ได้นะ <laughs> จุดไฟเผาพอดีแหละ โอเค เรามาใช้กับตรงนี้ไหม จุดไฟแล้วก็มองดูข้างใน เฮ้ย หนึ่งหก คำใบ้อ่า อุ้ยตกใจหมด โอ้ย นึกว่าอะไรตามหลังมา เมื่อกี้ไฟมัน อะไรนะ เอ้ย ไฟดับ my god เออรุ่นพี่เขาไฟแช็กเมื่อกี้จุดไฟแช็กขึ้นมาหน่อย พามพาม โอ้ my god ใครมาราดน้ำแดงไว้ อืม เป็นกลิ่นเลือดที่ไทที่ทำให้อยากจะสำรอกออกมา ไอ้หยา คุณฮารุนะฮะ เขาจะอาเจียน เออ รุ่นพี่ไหวไหมครับ ดูท่าการไม่ค่อยดีนะครับเนี่ย ถ้านี่เป็นฝันแล้วก็ช่วยรีบตื่นเร็วๆทีเถอะ โอเค แล้วเราก็ต้อง มานั่งสำรวจนะนะ อาอยู่ที่ขอร้องละช่วยอยู่ที่เธอ อ๋อ เขาอะไรคุงขอโทษนะ อ๋อ <laughs> คำถามเดียวกันเลยเมื่อกี้อะไร เออรุ่นพี่เป็นอะไรหรือเปล่าครับ เมื่อเมื่อกี้ฉันเห็นภาพแปลกๆเป็นผู้หญิงที่นอนจมกองเลือด เอ๊ะ งั้นเหรอครับรุ่นพี่อาการไหวไหมครับเนี่ย นอนก่อนไหม โอ้ย แล้วผู้หญิงเมื่อกี้มันเหมือนกับเธอมากเลย ใครอะ เหมือนกับคนที่ให้ผ้าเช็ดหน้าหรอ ทำความสะอาด อ๋อ ใช้กระดาษแผ่นนี้ ลองไหม คุณได้รับโปสเตอร์ เรื่องนี้น่ะผมไปดูมาเมื่อเดือนก่อน เพื่อไว้เป็นหัวข้อชวนคุยนะครับ แต่เหมือนจะจำพล็อตเรื่องอะไรไม่ได้เลย โอเค ทำไมนายนี่ เอ้ย ทำไมนายนี่ <laughs> ทำไมหมอนี่ถึงยังดูสงบนิ่งได้อยู่อีกนะ จริง โอเค ไปเช็ด เออเราใช้ อุ้ยมีเรื่องอย่างนี้ด้วยเหรอ จุดไฟเผาแม่งเลย เราเล่น ใช้แล้ว เฮ้ย ศาสตร์กิฟต์ จริงเหรอ ใต้ที่นั่ง เอ้ย ห้าสอง หนึ่งแปดห้าสอง อืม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  จะได้ออกไปแล้วทุกคน หนึ่งแปดห้าสอง เอ๊ะ ไม่ใช่หนึ่งหกเหรอ เออ เอ๊ะ ไม่ใช่หนึ่งแปดเหรอ อะไร จำไม่ได้ละ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทำไมถึงไม่ได้ผลกันนะ บางทีอาจจะมองผิดด้านหรือเปล่าครับ มา เอาใหม่ สอง ห้า เก้า หนึ่ง เอ้ย ได้แล้ว ออกไปจากที่นี่ เก่งมากเลยครับ <laughs> สมแล้วที่เป็นรุ่นพี่ มันก็ยังดูแปลกๆ ใช่ สถานการณ์แปลกๆอ่ะ ยังมองไม่เห็นข้างนอก จะออกไปดีไหมหรอ โห คำถามวัดใจมากเลย ไม่ออกได้ปะ ออกเถอะ โอเค แต่ว่าความหวังที่แสนเลือนลางก็ได้ถูกบดขยี้จนแหลกเมื่อเปิดประตูออกมา ทำไมอ่ะ สถานีว่างเปล่าเหรอ หรือมันไม่ใช่ ที่นี่ที่ไหน ไม่เห็นมีข้างนอกเลย ฮะ บะมันจะต้องไม่เป็นอะไร เชียงเชียงแม้แต่ทัศนามิยังดูสิ้นหวังเลยถึงสถานการณ์แบบนี้ก็ไม่แปลกใจเลย นี่มันเรื่องจริงแน่เหรอ แม่งฉันไม่ไหวแล้วนะ นอนสักตื่นไหมคะ <laughs> ตอนนี้เราต้องไปต่อกันเท่านั้นแล้วล่ะครับเออห้ามเข้าช่องตรวจตั๋วข้างหน้านี้อันตรายขั้นสุด เขาเรียกว่ายิ่งห้ามยิ่งยุอะเนาะ ถังขยะธรรมดา ถึงจะไม่อยากทำ เออล้วงเหอะ ขนาดนี้แล้วอ๋อไซฮาเตะ คุณได้รับตั๋ว ดูหน้าขนลุกยังไงไม่รู้นะครับ ไอ้นี่น่าจะใช้ได้ในสักที่นะ เอาติดมือไปด้วยแล้วกัน เริ่มละ เริ่มอีก เออ กินยาไหมลูก รุ่นพี่เป็นอะไรไปครับ รุ่นพี่ สลบยัง แล้วสติก็ลอยไปที่แสนไกล นอนน้อย ตื่นเช้า ทำงานเหนื่อย ไม่ไหวเลยนะพวกเด็กสมัยนี้ไม่มีความมุ่งมั่นกันเอาซะเลย แค่แนะนำนิดหน่อยก็ทนไม่ไหว เป็นโรคซึมเศร้ากันหมด แล้วเป็นโรคจิตอะไรกัน แค่แกล้งทำสำออยเองแท้ๆ ฮะ ที่ตอนสมัยฉันสาวๆนั่นนะ ฮะ ในอีกไม่ช้ารถไฟขบวนที่ศูนย์กำลังวิ่งผ่านสถานีนี้ เพื่อความปลอดภัยโปรดยืนอยู่หลังเส้นสีเหลือง เฮ้ เอาผลักเหรอ อ่ะ อันนี้คือผลักแน่นอนอะ ทัศนิมิไม่เห็นอย่างนั้นเหรอ ไม่นะครับ เรื่องอะไรเหรอครับ ยิ่งไปกว่านั้นตอนนี้ผมห่วงรุ่นพี่มากกว่า มองไม่เห็น ทางด้านหลังของผู้หญิงคนเมื่อกี้ก็เหมือนหัวหน้ามากๆ เอาหัวหน้าเหรอ ในอีกไม่ช้าบุคคลอันตรายกำลังจะมาถึงเพื่อความปลอดภัยโปรดยืนและรออยู่หลังเส้นสีเหลือง เพราะผมรู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดียังไงไม่รู้ครับ เราหนีไปตรงนั้นดีกว่าครับรุ่นพี่ กดชิปค้างในขณะเคลื่อนไหวเพื่อวิ่ง กด Z เพื่อเริ่ม อ้า ตรงไหนนะ เฮ้ย ตกใจหมด ไปต่อ มีบัตรพนักงานที่เปื้อนไปด้วยเลือดตกอยู่ เอ้ย ของหัวหน้าปะ ว่าแล้วเชียวว่าเจ้าเงาสีดำพวกนั้น คือหัวหน้า อะไรกันเนี่ย นี่มันเรื่องบ้าอะไรช่วยพอได้แล้ว ทำไมถึงมีแต่คนที่เกี่ยวข้องกับเราอีกแล้วล่ะเนี่ย จะว่าไปตอนที่เราเริ่มหลบหน้าจากทัตสึนามิในตอนนั้น เราก็โดนหัวหน้าพูดแบบนั้นใส่ รุ่นพี่ครับ คือว่าผมอยากมีเรื่องปรึกษาหน่อย มีอะไรหรือเปล่า เออ คือว่าที่จริงแล้ว คือผมเผลอส่งเอกสารลับสุดยอดแนบไปทางอีเมลส่งไปถึงบริษัทคู่ค้า โอ้โห โอ้ my god ขอโทษนะครับ <laughs> อึ้ง คือว่ารุ่นพี่ครับ ผมขอโทษจริงๆนะครับ คือผม ไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องกังวลนะ อุ๊ย รุ่นพี่ที่ดีเนี่ยนะ แถมนี่มันยังเป็นครั้งแรกที่ทัตสึนามิทำพลาดด้วยนี่ ใช่ อืม แล้วคือไงอะ <laughs> ถึงจะรู้ว่าคิดแบบนี้มันไม่ค่อยดี แต่ก็แอบรู้สึกดีแฮะ คนเรามันก็ต้องมีผิดพลาดบ้างแหละ เข้าใจแล้ว เดี๋ยวฉันปรึกษาหัวหน้าดูนะ คือว่าหัวหน้าครับ ผมมีเรื่องรายงานให้ทราบ แล้วก็เรื่อง มีเรื่องปรึกษา อะไร ไปก่อเรื่องอะไรอีกแล้วล่ะ <laughs> กระชากไปวะ คือว่า มีข้อผิดพลาดที่ส่งเอกสารไปที่ทางบริษัทคู่ค้านะครับ โดยได้มีการขอโทษพร้อมไหว้วานให้ทางนู้นลบเอกสารไปแล้วครับ ขออภัยเป็นอย่างสูงที่สร้างความเดือดร้อนให้นะครับ <laughs> เดดแอร์ แล้ว แล้ว เอ๊ะ แล้ว แล้วเรื่องที่จะปรึกษาคืออะไร บอกไปหลายรอบแล้วนะ ว่าให้เริ่มพูด อะไรนะ ให้เริ่มจากพูดสรุปก่อนน่ะ อะ อะ เออ ยังไม่ทันได้อ่านเลย <laughs> เอ้ย มันจะมีอะไรนอกเหนือไปจากการแก้นิสัยของเธอกันล่ะ โอ้ช็อก เธอน่ะมันทั้งไม่ได้เรื่องชักช้าทำงานไม่ละเอียดเพราะใจลอยแบบนี้เลยก่อเรื่องผิดพลาดอีกใช่ไหม คนที่ทำไม่ใช่ผม ก่อนหน้านี้ก็ทำพลาดมานี่ ทำไมถึงไม่พัฒนาตัวเองบ้างล่ะ หุยแรง ไม่คิดจะแก้นิสัยของตัวเองบ้างหรือไง เป็นแบบนี้นายจะเป็นคนที่มีคุณภาพทั้งในฐานะบุคลากรบริษัทและคนในสังคมได้ไง พูดไม่ออกเลยอะ แบบ แรงมาก เพราะอย่างนี้ไง นายเลยล้มเหลวมาตั้งแต่ตอนทำงานที่เก่าละ มันเป็นปัญหาที่ โอ้โห โหยป้าแรงอ่ะ ต้องด่าขั้นนี้เลยเหรอ ไม่ฟังอะไรหน่อยเหรอ หูมีไว้ทำอะไรขั้นสมองเหรอ ขออภัยจริงๆครับ โหเป็นนี่นี่ลาออกแล้วนะ เจอขนาดนี้หัวหน้าแบบไม่ support เลยอะ ช่างมันเถอะ ถ้าไม่มีเรื่องอะไรจะพูดก็รีบๆกลับไปทำงานแล้วล่ะ ฉันเองก็ยุ่งอยู่นะ ไม่มีเวลาจะมานั่งเทศนาคนไร้ความสามารถแบบนายหรอก หุยแรงอะ แรงมากอะ ครับ เป็นลูกน้องก็ได้แต่ ต้องก้มหัว <laughs> ฟังเขาอะเนาะ ทำงานช้าพลาดเยอะ งุ่มง่าม อ่า นี่คือสิ่งที่ ฮารุแบบโดนมอง พนักงานคนก่อนหน้านี้ที่ไม่ได้เรื่องก็โดนกลั่นแกล้งอย่างหนักจนเป็นซึมเศร้าแล้วโดนกดดันให้ลาออกเลยนะนะ หุย ขนาดนั้นเลยอะ น้ำเชี่ยวอย่าขวาง เรือ อย่าเข้าไปยุ่งเลยจะดีที่สุด อ่า โอ้ยสงสารพระเอกมาก <laughs> ณจุดนี้ จิตตกอะ แบบ ฮ่า นึกถึงเรื่องแย่ๆขึ้นมาซะได้ แต่ว่ารุ่นพี่จริงๆแล้ว เคยคิดไหมครับว่าถ้าไม่มีหัวหน้าอยู่ก็คงดีแท้ๆ เออ ถ้าถ้าเราเป็น <laughs> ถ้าเราเป็นฮารุเราก็คงแบบเออจริง <laughs> กูคิดทุกวันอะ แต่ก็ <laughs> เห็นไหมพูดหลายครั้งด้วย ถ้านี่ไม่ใช่ความฝัน แต่ถ้าเป็นเรื่องจริงกันล่ะครับ <laughs> โอ้ย ถ้าอย่างนั้นสำหรับรุ่นพี่แล้วมันก็นับเป็นเรื่องที่ดีมากๆไม่ใช่เหรอครับ อย่าพูดด้วยหน้าตาอย่างนั้นได้ไหม <laughs> เถียงไม่ออกเลย รุ่นพี่ครับ ดีจังนะที่ไม่มีหัวหน้าอยู่ <laughs> หยุดทีเธอทัตสึนามิ <laughs> แค่นี้กูก็เครียดจะตายแล้ว <laughs> ว่าแล้วเชียวที่นี่น่ะ อะไรกัน เป็นแบบนี้เองเหรอเนี่ย